เกาะสมุยมันมีอะไรนะครับผม <coughs> อ่ะเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่เราได้อ่ะเลเวลอยู่ที่หกสิบสามแล้วนะไปตีจระเข้เล็กผมรู้สึกว่ามันอ่ะมันก็ง่ายเกินนะครับผมไม่ชอบอะไรที่มันง่ายเกินไปเนาะนะครับก็เลยลองขยับลงมาด้านล่างอีกหนึ่ง map นะครับอ่าเราก็จะมาที่เกาะสมุยนะครับสมุยหรือเปล่าไม่รู้นะครับเออเราจะมาที่เกาะสวาทหาสวรรค์อ้าวก็ไม่ใช่อีกหรือเปล่านะครับเออนะครับก็พาพีทเรามาสองจออีกเหมือนเดิมนะครับเออนะครับเราก็มาซับอีกนะนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอเปลี่ยนลุคพีทของเราหน่อยก็แล้วกันนะครับแต่งตัวน่ารักกุ๊กกิ๊กหน่อยก็แล้วกันเออนะครับเป็นไงนะครับรออยู่ที่บันไดหรือเปล่ารออยู่ที่บันไดหรือเปล่าก็คือใน map นี้นะครับเป็น monster ที่ตี auto นะครับผมก็คืออันตรายพอสมควรถ้างั้นผมก็ออกครับเออเรามาทำหน้าตาน่ารักเสร็จแล้วเราก็ออกไปนะเพื่อความปลอดภัยนะครับเออเอาไว้ชุบอ่ะโอเคนะครับผมใช้อาวุธธาตุลมเหมือนเดิมนะครับเหมือนคลิปที่แล้วเนาะนะครับผมเรามาเก็บมอนอ่า monster ธาตุน้ำไงเราต้องใช้อาวุธธาตุลมนั่นเองนะครับผมงบพกขวานกากมาเหมือนเดิมครับเออแนะนำคือให้เรามาตรงชายหาดนะครับแถวชายหาดถึงจะมีแมวน้ำนะแมวน้ำเนี่ยก็ให้ อี เอ็กซ์ พี ดีนะครับผมสำหรับเนี่ยนะครับมาได้ตั้งแต่เลเวลห้าสิบนะครับห้าสิบต้นๆนะครับห้าสิบต้นๆจนถึงตอนนี้เลยนะครับก็ผมลองมาแล้วแหละนะครับตอนผมเลเวลห้าสิบกว่ามันก็พอไหวอยู่แต่มันก็จะเหนื่อยปั๊มหน่อยนะครับอาจจะเปลืองของเปลืองอะไรนะครับผมแต่เราก็มาชิลไงเออมาเดินเล่นหาดทรายนะครับเออมาพักผ่อนอยู่บนหาดทรายเวลาใดก็ได้ใช่หรือไม่นะครับเออเกี่ยวไหมนะครับโอ้มีฮันกับระเบิดด้วยนะครับมีฮันกับระเบิดด้วยรู้สึกว่าตอนนี้เราจะชุลมุนแล้วนะครับตอนนี้โดนเพนกวินนะครับเพนกวินก็นี่ เอ็กซ์ พี ดี เหมือนกันโอ้โหโอ้โหเกือบปั๊มยาไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับผมดีที่ว่านะครับผมเราใส่เสื้อนะครับกันน้ำไว้นะครับไม่งั้นก็คงจะนอนแล้วนะครับโดนท่าเมื่อกี้เข้าไปนะครับมอนที่นี่สงสัยมันมีอะไรวะเนี่ยมี skill แรงๆมี water ball กันทุกตัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับเออนะโอเคนะครับแป๊บเดียวก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับก็น่าจะดีดีกว่าจระเข้หรือเปล่า เนี่ยครับ assassin เข้ามา อ่า steal ของนะ steal ของก็ มี item item นี้นะครับผมเป็น item quest อ่าเป็นไซฟ้าตัวนี้ครับอ่าเป็นก้อนหินสีฟ้าฟ้าตัวนี้เนาะนะครับก็แพงนะครับแพงรับกันอยู่พันถึงสองพันนะครับเออ ราคารับอยู่ที่พันกว่านะครับแต่ว่าเราตั้งขายได้ที่อ่าประมาณพันพันแปดสองพันอย่างนี้นะครับแล้วแต่บางร้านค้านะครับผมตรงนี้ เออ assassin ก็มา steal เดิน steal เดินอะไรกันไปนะมาเก็บเวลด้วยหาเงินด้วยนะครับผมก็โอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ เห็นไหมครับรู้สึกว่าเราจะโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับก็จะเปลืองปลาหน่อย ไม่ไม่ชิลเหมือนจระเข้ไงเออจระเข้เรารู้สึกสบายแล้วนะครับปลอดภัยเกินไปมันก็เออเราต้อง นะครับ ชอบความตื่นเต้นท้าทายเล็กน้อยนะครับผมเออชีวิตถึงจะมีสีสันถูกไหมนะครับเออ เดินมาครับเดินมาที่บันไดเหมือนเดิมครับ เออ เอา เอ บี ก่อนมาเอาซับก่อนแจกให้หมดมีอะไรแจกให้หมดนะครับ มีอะไรแจกให้หมด โอเคนะครับผมไปต่อนะครับไปต่อ อันนี้เป็นลูกแมวน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนะครับเออมันมันไม่ค่อยโหดไงมันจะมีแมวน้ำอีกตัวหนึ่งชื่อ Sea Otter หรือเปล่าเนี่ยนะครับ Sea Otter มันจะการ์ดแพงครับตัวนี้ การ์ด Sea Otter ตัวนี้น่าจะเป็นลูกแมวน้ำเนาะนะครับแมวน้ำเล็ก หรือเปล่ามีขี้เล็กขี้ใหญ่นะครับเออต้องมีแมวน้ำเล็กแมวน้ำใหญ่ นะครับ อย่าปล่อย Water Ball อีกนะนะครับเออ ไม่รู้เจ้านี่มี skill อะไรนะครับเออ เคยโดนไปทีหนึ่งสี่พันนะครับเออถึงกับหาปูเสือหาเสือหาหมอนหาผ้าห่มที่นอนเตียงไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับนอนด้วยความรวดเร็ว มาแบบไม่ให้ทันตั้งตัวนะครับก็นอนนะฮะ เออ แต่ว่าก็ เนี่ยครับเห็นสีฟ้านะครับตีเพนกวินก็ได้นะครับเออ ขี่หมูวิ่งเลยนะครับ เออ เดินมันช้านะครับ ก็ขี่หมูวิ่งนะครับ รู้สึกว่าโดนสองทีติดๆครับ หลบไม่พ้นเลยทีเดียว หลบไม่หลบไม่พ้น อุตส่าห์ทำพิ้วแล้วนะครับ เออ สงสัย สงสัยต้องหาเงินอัพ อัพเกรดชุดแล้วนะครับ เออ พอดีไม่มีทุนนะครับ ทุนน้อยก็ค่อยๆใช้นะครับ เออ เนี่ยตัวเป็ดเลกเกอร์เนี่ยก็การ์ดก็ขายได้นะนะครับ เลกเกอร์เล็กอะไรเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้าไก่สีขาวตัวเล็กๆอะครับ โจมตี auto แทบจะทุกตัวครับ แต่ไม่มีเพนกวินกับ alligator นี่แหละนะที่มันไม่ auto นะครับ เออ ยืนคุยได้ ยืนคุยได้ อะไรวะเนี่ย ยาไวก็หมด เออ อ่ะ กดใหม่ มาให้พี่จัดการเองน้อง โอ้เฮ้ย ช่วยพีทก่อนนะครับ พีทจะแย่นะครับ พีทจะแย่ <laughs> พีทโดนไล่ครับ พีทโดนไล่ ฮิวด้วยดิ นะครับ ขอบคุณครับ นะครับ เออ นะครับ โดนไล่มาสองตัวเจอรถเข็นฟาดเข้าไปนะครับ แมวน้ำเป็นยังไง มี skill อะไรใส่ให้หมดครับ โอ้โห ระเบิด ฮัน ฮันกับระเบิด ตามไปดูครับ ตามไปดู ฮันกับระเบิดยังไง ยังไง ยังไง อ่ะ โชว์ โชว์ ระเบิด หนึ่งหมื่นนะ โอ้โห หนึ่งหมื่น กินไว้ กินไว้ เป็นไง ระเบิด โอ้โห หนึ่งหมื่นเอ็ด หมื่นเอ็ดกันเลยทีเดียวนะครับ อืม ห้าสิบสี่ครับ สับด้วยความรวดเร็วครับ รถเข็น รถเข็นฟาดหน้าไปหนึ่งที ค้อนทุบ ค้อนทุบยังไง ยังไง ยังไง ค้อนทุบ ยังไม่เมินครับ วิ่งตาม วิ่งตามพีททำไม วิ่งตามพีททำไม อ้าว สวยแล้ว สามตัวครับ รถเข็นฟาด ฟาด ฟาดหน้าไปสามที ขอนทุบ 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 หมื่นไหม หมื่นไหม ขอนทุบ ขอนทุบให้มึนก่อนนะฮะ อ้าว ก็ตุกเลย สลับหน้าจอ หนักอะไร ตามมา พีทตัวแดงเลย สงสารพีทจริงๆนะฮะ เออ โอ้โห แอดซินมุดดินกิมนะครับ อันนี้ ทุบ ชุมนุมการแจมหรือเปล่านะครับ เออ ชุมนุมการแจม หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เออ มาครึ่งทางแล้วนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับผมสำหรับ มา หกสิบ นะครับ ระดับเลเวล หกสิบ ในการมาเวลที่นี่นะ นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเลเวล เจ็ดสิบ เขามาที่นี่กันหรือเปล่านะครับ คนอื่นเขาเวลเท่าไหร่กันนะครับ ลองเช็คเสียงกันดูนะฮะ เดี๋ยวลองเช็คเสียง อ้าว วิ่งหนีซะงั้นนะครับ เออ ลองถามดูซิเขาเลเวลเท่าไหร่กันนะครับ เจ็ดสิบห้า นะครับ คนแรกนะครับ คนแรกว่า เจ็ดสิบห้า หกสิบเจ็ด นะ หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบห้า ก็มานะครับ ก็มา เอาพิมพ์ไม่ทันนะครับ หิวแม่งตามแม่งเลยนะครับ บี เอส หญิงดูว่า บี เอส หญิงคนนี้ แปดสิบ นะครับ มาเวลหรือหาของสงสัยต้องมาหาของแน่นอนนะครับ แบบนี้ <laughs> ต้องไปไหนมีการถามกลับอีกว่าต้องไปไหน ไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะ ไปดีกว่าไปถาม เห็นไหมครับนะครับ ถามมาสามคนแล้วนะครับ อ่าไนท์บอกหกเจ็ด พีทบอกเจ็ดห้านะครับ Blacksmith คนเมื่อกี้นะครับ เลเวลแปดสิบ เขายังมาเวลที่นี่กันอยู่เลยนะครับ เออ ก็คงจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ดีแน่นอนนะครับ เออ อย่างของผมเนี่ยผมมาเวลตั้งแต่เลเวลห้าสิบ หกสิบ เลยนะ อ่ะ ถามแอดอีกสักคนนะครับ นายนายนะครับ เวลอะไรนะครับ เออ ตายก่อนนะ ฆ่า ฆ่ามันก่อนนะครับ รถเข็นฟาดหน้าเวที เออ รถเข็นฟาดหน้าเวที <coughs> หกสิบแปด นะครับ อ่ะ เลเวล หกสิบ บวก เอาอีกคนนะครับ <laughs> คำถามเดิมครับ คำถามเดิม โอ้ assassin สาย critical นะครับ น่าจะเลเวลเยอะนะครับ อันนี้หรือเปล่านะครับ ติดตลอดนั่นไง เจ็ดสิบหก ว่าแล้วนะครับ ถ้า critical ติดตลอดปะขนาดนี้นะครับ ก็คงจะเลเวลเยอะพอสมควรละนะครับ อ่า โอเคนะครับผม สำหรับในคลิปนี้เนาะ ก็ อ่ะ พอดูเป็นแนวทางละนะ ว่าเพื่อนๆคนอื่นๆเขาก็มากันเหมือนกันนะครับ ขนาด แปดสิบ ยังมาเลยนะครับ เออ นะครับ ภาษาอะไรกับเรานะครับ อ่า ถ้าไหวนะ ก็ลองมากันดูครับ เลเวล ห้าสิบ หกสิบ เนี่ยก็มาลุยกันได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ก็แล้วกันนะครับผม อ่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปลุยอะไรกันต่อนะครับ ติดตามกดอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เออ จะได้ อ่า รับชมคลิปใหม่ได้ทันท่วงทีนะ เออ นะครับ โอเคนะครับ พบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้า สวัสดีครับ